นิ่งเอาลงเออเออมาบัดนี้เออมาเออมา
นั่นเห็นบ่เห็นอ่างเห็นอ่ะ
เออมาเห็นบ่ดิมามาโอ้ยพี่ดาวมามาเลยมาเลยเออมามาเออมาเออมาเออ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 มาเออมาเออมาเออมามาเออเออมาเออมาทหารคือพี่ดาวแล้วแล้วโอ้ย
พี่มาทำไหม
นิ่งงงเลยว่ะเอาลูกมาเอามาพี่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 
เอ้ยซ้ำนี่ตดใส่เลย
สดใส่
<laughs> ซ้ำนี่ตดใส่เลยสู่มิ่งบ่ได้ดอกมิ่งแลนอย่างเดียวมิ่งวะ
มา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 มิ่งมาอันนี้พอให้แล้ว
ครับก่อน
อ่า
ครับก่อนสิ
ครับ ครับ ครับก่อน
เออไม่มีเสียงด้วย
เอ อมิ่งมีเสียงด้วย
<laughs>
เอา
เอาเฮ็ดเสียงคือพี่ดาวเบิ่งเฮ็ดเสียงคือพี่ดาวเบิ่ง
เอาเสียงเอาเสียงสวัสดีครับ ครับ เออเออโอ้
โอ้ ให้ให้พี่ดาวออกเสียงให้อะ
เออ
มันจะแทนอิน
บ่แม่ขอท้า
เฮ้ย
บ่บ่
เอาไป
เออเขารับมุกกันคนหนึ่งสวัสดีคนหนึ่งออกเสียงโอ้สุดยอดเลย
เอา เร็ว พี่ นอนลงนอนลง
สวัสดีค่ะวันนี้มาดูสองแสบนะสองแสบ
เฮ้ย
สองแสบป่วนกันเอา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 
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอาเอา
โอ้ย
โอ้ผุดผู้บกโม่บกแตงเนาะขี้ดื้อสองขี้ดื้อนี่เนาะ
เอานอนลงนอนลง
อ่ะจืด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 แล้วแล้ว
นอนลง นิ่งนอนลง นอนลงลูกนอนลงเออ
อ่ะติดติดติ้ว
นอนลงนอนลงอย่าอย่าพี่ดาวเลยมามา มาเดี๋ยวแล้วแล้ว นอนลงนอนลง
นั่งลงไปที่เขาว่าลูก
อย่าเป็นทหารเป็นทหารเห็นว่าพี่ดาวเห็นเป็นทหารเห็นว่านี่ทหารเออเอออย่าทหาร
นี่มอนนี่มอนนั่งลงพี่นั่งลงดิ
มาเร็ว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 เจ้าเร็ว
นั่งลง
นั่งนั่งนั่งไปเลยครับ
ครับ ถอยไหลอย่างเดียวมันมีมาถอยไหลอย่างเดียว
นั่งลง ถอยได้อย่างเดียวมากล้าสูนาเลย ครับ ครับก่อน เออ อย่าเป็นพี่ดาวเว้ยพี่ดาวเว้ยนี่ก็เป็นตั้งเนาะ
พี่ดาวเอ้ยอ่างน้องสิพัง
ตั้ง
โอ้ยปวดผู้เนาะ
เฮ้ย โอ้ย
เดินตามเพื่อนเลย
ถอยถอยถอย
เครียดแล้วเจ้าเจ้าเครียดแล้วพุ่น
มาเลยเม่งมา
มิ่งน้อยเครียดแล้ว
มามาอ่ะนอนลง นอนลง
ให้น้องเล่นน้ำในล
เอานอนลูงเออนอนลง
ก เฮียนน้องไดบ่แม่นเฮียนเจ้าของได้นี่
เออมา มิ่งนอนลง นอนลงนอนลงมิ่งนอนเออนอนลงเอา นอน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 เล่น เร็วเร็วเร็วทหารเร็วเร็วเห็นพี่ดาวสอนเป็นทหารมัน
จังสันว่า
เสียงมือผมเลยให้ออกเสียงมือ
อ่ะเสียงเสียง นั่น
เห็นพี่ดาวบ้าง
เฮ้ยเสียง เสียง เสียงเสียงครับครับเสียงมาเร็วเสียง
นิด
ครับ
นิด
เสียง เออ
เสียงไม่มีครับพ่ออ้วนไปแล้ว
อะไร
<laughs> พ่ออ้วนวิ่งร้อยสี่คูณร้อยเมตรเลย
ไม่ได้ติดด้วย มาจากเนี่ย
เพิ่งเพิ่นยางน้ำก้นกันปันทหารได้พุ่นน่ะพุ่นน่ะเพิ่นยางน้ำก้นกันพ่อ
จับหางไม่ได้หรอกจับหางหนึ่ง
จับหางจับหางมาดิมาดาว เอา จับ
จับจับเออจับเออเออจับ
จับเอ้ย เออจับเอ้ย
จับนี่ไงย่อไม่ดีว่ะ
เออจับมาดิเอาเอา จับหางพี่ดาวมา จับช่วยเอาไปจับ
เจ้าก็จะให้ดาวจับหางมิ่งวะ
บ่
เออ
เดี๋ยวรางวัลมาก่อน อย่าประเด็นกันละบ้างน้องโอ้ย
เครียดแล้วเครียดแล้ว พวกน่ะเครียดแล้วเครียดแล้วมิ่งน้อยเครียดแล้วเครียดแล้ว
กล้วยมึงว่ากล้วยมืด ฮะ มา
อย่าไปยัดลงอ่างน้องต่ออ่างน้องน้อยๆนั่นน่ะ
มาแล้วแล้วแล้วพอไปเอากล้วยมาเลย เฮ้ย
ปล่อยปล่อยไปหาแม่หางดีเบิ่งเถอะ ปล่อยไปเบิ่งลองไปเบิ่งสิไปเฮ็ดจังไดกับมิ่งนะลองเบิ่งมิ่งอยู่นั่นนะมิ่งสิงอนบ่ ไปแย่งแม่เขาน่ะ แย่งแม่เขาน่ะก็สิเป็นจังไดเบิ่งมึงปล่อยเบิ่ง
ไปหน่อยครับ ไปหน่อยครับ
เอา
ไม่ห้างดีเลย
เอา
เริ่มดี
เอา เออ เออ ไปหลอดไตข้างเขาซ้ำลูกเขาเสยเอา เอา จังได
ดาวกินน้ำของมานี่ ดาวครับ
โอ้แม่หางดีนี่กะมีลูกท่านใส่อีหลีเนาะ ได้สองแล้วแป๊บเดียวได้สอง พ่ออ้วนเจ้า
อะไรดาว อะไรครับอะไรครับ
พี่พี่วิ่งแล้วแล้วแล้วพอเด็กกล้วยแล้วแล้ว เอา
พ่ออ้วน ต้องลบที่ดีพ่ออ้วน <laughs> โอ้น้องมิ่งหิวนมอยู่กินนมอยู่
เอามิ่งมิ่ง เออน้อง
ผมกินน้ำเยอะ
เอานอนลง นอนลง เอานอนลงเออนอนลง
ไปว่ะไปว่ะเร็ว
นอนลงเร็วเดี๋ยวกินนมก่อน
น้องมิ่งกินนมก่อน
ครับ ครับไปมิ่งมึงแอปแอปเออเฮ้อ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  ทำท่ากวนใส่ด้วย
เก่งไหมครับผมเก่งไหมครับแม่หางดี แม่หางดีต้องสอนมิ่งแบบนี้นะครับ
ออกอ้วนอ้วนออก เยี่ยมเยี่ยม
กินน้ำครับยายผมไปเลยนะครับ กินน้ำก่อน
เติมน้ำมัน เติมน้ำมันเติมน้ำมันก่อนสิ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวรอน้องก่อน เอ้ยขั้นโต
คันคันคัน เอาถูก่อนครับรอน้องก่อน เล่นรอน้องก่อน
เนี่ยตัวนี้แยก
น้องมิ่งเติมน้ำมันอยู่เติมพลังอยู่
มาแล้ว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 
มันไม่พร้อมนี่น่ะไม่แล้ว
อ่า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 เอาไงเอาไงมิ่งเอาไง
ดาวครับ
มิ่งเอาไงมิ่งเอาเสบียงอย่างเดียวดาวไม่ยอมดาวไม่ยอม
เออเออทหาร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 
ดาวไม่ยอมดาวไม่ยอมดาวไม่ยอม โอ้ยเนาะ
มาดิมาอ่ะดาว
แม่ละงึดเจ้าหลาย
เอาเอา
เครียดเอา
มามาเกียบ
โอ้มิ่งดาวเครียดโอ้ดาวมิ่งเครียดเอาละมูเจ้า
เดี๋ยวพอพอฝึกทหารมา
ไปน้ำกันสั่นไปน้ำกันลูกไปน้ำกันไป
อ่ะมาสิฝึกสิฝึกใครมา ทั้งสองเลยเอานอนลงเอานอนลงทั้งสองนอนลงนอนลงแก๊ปนอนลง
ดูตูดบั้นท้ายนะคะ
เออนอนลงมิ่งนอนลง
นิ่งนอนลงนอน
ของเด็กแสบ
มิ่งนอนลง
ลงนอน
สองเชือกนี้
เออมิ่งนอนลง
นิ่งนอนลง
อย่าไปถูน้องที่ละ
นิ่งนอน
อุ้ย
นอนลง
นอนลงนอนลง
นอนลงลูกหลานนอนลง
นอนลง
นอนลง
นั่ง
อุ้ยไปไปไปเอาไป
เฉียดเฉียด
นั่ง
นั่งลง
พออ้วนลบ
นอนลงนอนลง นับไปย่านยังแต่พี่ดาวสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนเลยสวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดีครับรอรอมิ่ง
ครับ สวัสดีครับรอๆก่อน
ครับก่อนลูกครับรอรอเร็ว
ครับ
เออครับสวยๆ
นั่นเสียงเฮ็ดเสียงคือพี่ดาวนะแม่
เออเสียงคือพี่ดาวเลยนอนลงดาว
มี มีอิมซิม
ไปพี่ไปพี่
โอ้สองแสบนี่ได้ใจอีหลีวะเนาะ อ้อยน้องมิ่งพี่ดาวเครียดอ้อยพี่ดาวน้องมิ่งเครียดเอาละ
โอ้โอ้มานอนลง
โอ้แล้วมาจิล่ะ
นอนลงนอนลง
ดาวโอ้แล้วมาจิล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเครียดละคุณไปคุณเลย
เอาไปฟ้องแม่เขา ไปฟ้องแม่เขา
เฮ้ยเฮ้ย
ฟ้องแม่เขาแล้วพุ่น
อันนี้อ่ะอ่ะอ่ะ
น้องดาวไปฟ้องแม่หางดีแล้วน้องมิ่งไม่ให้ผมกินกล้วยครับแม่หางดีครับ
ครับก่อนเลย เออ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 
น้องมิ่งไม่ให้ผมกินกล้วยครับ
ครับสวยเลย ครับก่อน เฮ้ยเฮ้ยดาวแน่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 อันนี้อ่ะอ่ะอ่ะ
อุ้ย ทำไม
เฮ้ยอ่ะ
ทำไมน้องมิ่งไม่ให้ผมกินกล้วย โอ้ยอย่าสาอะไรเถอะดาวเอ้ย
อ่ะนอนลงนอนลงพ่อนอนนอนเด่นเออนอนนอนเป็นทหารเออนอนทหารนิ่ง นอนลงเออเออมาบัดนี้เออมาเออมาเออมาเห็นบ่ดิมามาโอ้ยพี่ดาวมามาเลย
ได้ไหมลูกเห็นบ่เห็นไหมพี่น่ะ พี่ก็ทำไหม
มาเลยเออมามาเออมาเออมาเออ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 มาเออมาเออมาเออมามาเออเออมาเออมาทหารคือพี่ดาวแล้วแล้วโอ้ย นี่งงเลยว่ะเอาลูกมาเอาไม่พี่ไม่พี่พี่พี่
เอ้ยซ้ำนี่ตดใส่เลย
รถใส่
<laughs> ซ้ำนี่ตดใส่เลยสู่มิ่งบ่ได้ดอกมิ่งแล่นอย่างเดียวมิ่งวะ
มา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 มิ่งมาอันนี้พอเห็นแล้ว
ครับก่อน
อ่าอ่า
ครับก่อนสิ
ครับ ครับ ครับก่อน
เออไม่มีเสียงด้วย
เอ อมิ่งมีเสียงด้วย
<laughs>
เอา
เอาเฮ็ดเสียงคือพี่ดาวเบิ่งเฮ็ดเสียงคือพี่ดาวเบิ่ง
เอาเสียงเอาเสียงสวัสดีครับ
วิ่ง
ครับ เออเออโอ้
โอ้ ให้ให้พี่ดาวออกเสียงให้ฮะ
เออ
มันจะแตกอีก
บ่แม่ขอท่า
เฮ้ย
บ่บ่
เอาไป
เออเขารับมุกกันคนหนึ่งสวัสดีคนหนึ่งออกเสียงโอ้สุดยอดเลย
เอา เอามาพี่เจ็บ
ไปแล้วเครียดแล้วเครียดแล้ว
ครับ
พ่ออ้วน <laughs> โอ้สองแสบนี่แสบได้ใจเว้ยมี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 เข้าขากันด้วยนะคะเข้าขากันด้วยอ่าน้องมิ่งสวัสดีน้องดาวเป็นคนออกเสียงสุดยอดมากสามัคคีกันมากเลย
เสียงเสียง
เสียงมิ่งเสียงสวัสดีครับ
นี่ ครับออกเสียงพอไหม
ครับก่อน
ครับ
ครับ
เสียงดาว
มองเออครับ ครับเออครับดีๆ เออ มันก็มัวแตะลินอยู่บ้านนี่
สามัคคีคือพลังค่ะวะ สามัคคีไม่ใช่พังนะ สามัคคีคือพลัง
ไปไปไป
แต่ว่าสองเชือกนี่บ่แน่สามัคคีคือพัง
มา
เป็นการจะพังอ่ะทำไม
แมน ถ้าไปน้ำกันคือพัง
จับหาง มึงไม่ได้ไปจับอ่ะนี่ เอา อ่ะต่อยต่อยต่อยจับหางมึงมันจับ จับเออจับ บ่เอาจับหางจับหาง
โอ้ยรักที่ด้วยไปแล้ว
จับ เออจับ
จับหางไว้เด้อดาวน้องสิไปยายไปเด้อ
เออเจ็บ ไปบัดนี้มิ่งไป
ไปยัง
ไปเฮ้ยเจ็บเจ็บคุณก่อน
นี่
เว้ย มาแมนให้จับหางนี่แม่
โอ้ไปเคาะหลังน้อง เอาใส่เคาะเบิ้งหมองใดมันบวม
อาศัยบ่ไหนบ่ไหนเอา
ใส่หมองใดมันบวมเคาะเบิ้งดาว เออ
บ่ยอมบ่ยอมเอา
เออ เด็กแสบสองสองอายนี่สุดยอดเลย แสบได้ใจนะ เอฟ ซี แสบได้ใจ ปวนได้ใจ
คุณไปกวนพญาติกหรือมา ไปยังอีก มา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 
สิไปซอยพญายพริกเอาขยะขึ้นรถ ไปแล้ว สิไปซอยคือสิไปพังเนาะบาทนี่
ได้ได้
อันนั้นก็นักเลงซ่าใส่แม่น้อยเนาะ
จะไปกินตะลุ่มเนาะ
คนเขามาหาแม่เขาและเด้อดาว ดาว เขามาหาแม่เขาและเด้อ
ไปละคุณ
ไปแม่เจ้าพ่ออ้วนเด้อ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณค่ะและเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย
มามา